คุณผู้ฟังครับ ถ้าพูดถึงกัมพูชา ชื่อนี้ไม่มีใครไม่รู้จัก ฮุนเซน ผู้นำที่ครองอำนาจยาวนานที่สุดคนหนึ่งในโลก เขาปกครองประเทศมากกว่า สาม ทศวรรษ ยาวนานจนคนรุ่นพ่อ รุ่นลูก และตอนนี้ก็กำลังส่งไม้ต่อไปถึงรุ่นหลานแล้ว อำนาจของฮุนเซนไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการผสมผสานระหว่างกองทัพ เครือข่ายเศรษฐกิจ และการเมืองแบบเครือญาติ ตระกูลฮุนกลายเป็นราชวงศ์การเมืองอย่างไม่เป็นทางการ ใครอยู่ในวงตระกูลก็ได้เก้าอี้ใหญ่ ได้ทุน ได้อำนาจ ทหารกัมพูชาหลายหน่วย โดยเฉพาะ บี เอช คิว หรือ Bodyguard Headquarter ก็ถือเป็นกองกำลังส่วนตัวของฮุนเซน อาวุธและงบประมาณที่หน่วยนี้ได้รับมักมากกว่าหน่วยทหารชายแดนทั่วไปเสียอีก จนหลายคนบอกว่านี่ไม่ใช่กองทัพของประเทศ แต่เป็นกองทัพของตระกูลฮุน แต่คุณผู้ฟังครับ อำนาจที่ยาวนานมากเกินไป ก็มักจะตามมาด้วยรอยร้าว และตอนนี้แววการล่มสลายของตระกูลฮุนก็กำลังปรากฏทีละน้อย อย่างแรกคือความไม่พอใจภายในกองทัพ ทหารชายแดนจำนวนมาก โดยเฉพาะทหารเก่าแก่ที่เคยผ่านยุคเขมรแดง รู้สึกว่าตัวเองถูกทอดทิ้ง ได้เงินเดือนน้อย ไม่มีอาวุธดีๆ ใส่เกราะก็ไม่มี ต่างจาก บี เอช คิว ที่ได้ทุกอย่างครบ ทำให้เกิดเสียงวิจารณ์หนาหูว่า ตระกูลฮุนดูแลแต่พวกพ้อง ไม่ดูแลกองทัพทั้งประเทศ อย่างที่สองคือแรงกดดันจากประชาชน แม้กัมพูชาจะควบคุมสื่อและฝ่ายค้านอย่างเข้ม แต่โลกทุกวันนี้มันเชื่อมต่อกันได้ง่าย ประชาชนรุ่นใหม่เริ่มตั้งคำถามว่าทำไมประเทศยังติดอยู่กับผู้นำตระกูลเดิมๆ ทำไมเศรษฐกิจในมือประชาชนทั่วไปไม่ดีขึ้น ทั้งๆที่ครอบครัวฮุนร่ำรวยมหาศาล และอย่างที่สามครับ แรงกดดันจากต่างประเทศ หลายชาติมองกัมพูชาเป็นรัฐลูกไล่ของจีนมากเกินไป การเอียงไปทางจีนทำให้เสียความสมดุลกับอาเซียนและตะวันตก พอมีปัญหาเรื่องชายแดนหรือการเมืองภายใน ชาติตะวันตกก็มักใช้เรื่องสิทธิมนุษยชนมาโจมตี ซึ่งเป็นจุดอ่อนใหญ่ของตระกูลฮุน ยิ่งไปกว่านั้น ช่วงเปลี่ยนผ่านอำนาจจากฮุนเซนไปสู่ลูกชายอย่าง Hun Manet ก็ทำให้เกิดความไม่มั่นใจ Hun Manet อาจจะมีการศึกษาสูง เป็นนายพล แต่ยังไม่ได้รับการยอมรับเต็มร้อยในหมู่ประชาชนและกองทัพ เพราะหลายคนยังมองว่าเป็นแค่ลูกชายผู้นำไม่ได้สร้างตัวเองขึ้นมา ทั้งหมดนี้รวมกันครับทำให้หลายฝ่ายวิเคราะห์ว่า ตระกูลฮุนอาจกำลังอยู่ในช่วงขาลง อาจไม่ใช่การล่มสลายทันทีทันใด แต่เป็นการค่อยๆถูกบีบทั้งจากภายในและภายนอก วันหนึ่งเมื่อแรงกดดันมากพอ รอยร้าวที่สะสมมาอาจแตกหักขึ้นจริงๆ คุณผู้ฟังครับ อำนาจเหมือนปราสาทใหญ่ที่สร้างขึ้นกลางป่า มันยิ่งสูง ยิ่งแข็งแรงเท่าไหร่ เวลาพังลงมา มันก็ยิ่งดัง และยิ่งสะเทือนหนักเท่านั้น ตระกูลฮุนอาจจะกำลังอยู่บนเส้นทางนี้ก็เป็นได้ คุณผู้ฟังครับ หลังจากที่ฮุนเซนครองอำนาจกัมพูชามายาวนานกว่า สามสิบแปด ปี วันหนึ่งเขาก็ต้องวางมือ และคนนั้นที่ถูกเลือกให้สืบทอดต่อ ไม่ใช่ใครอื่น นอกจากฮุนมาเนตลูกชายคนโตของเขา ฮุนมาเนตไม่ใช่นายทหารธรรมดา เขาเป็นคนแรกของกัมพูชาที่เรียนจบจากเวสต์พอยต์โรงเรียนนายร้อยชื่อดังของสหรัฐอเมริกา และยังมีปริญญาโทจากอังกฤษ และปริญญาเอกจากออสเตรเลีย เรียกได้ว่าประวัติการศึกษานั้นสวยหรูระดับนานาชาติ ในสายตาของฮุนเซน ฮุนมาเนตคือตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุด เพราะนอกจากจะเป็นลูกชายคนโต ยังถูกปั้นมาตั้งแต่วันแรก ทั้งในกองทัพและในพรรคประชาชนกัมพูชา หรือ ซี พี พี จนขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารบกคนสำคัญ แต่แม้จะมีดีกรีระดับโลก ฮุนมาเนตจะไม่ได้รับการยอมรับแบบเบ็ดเสร็จในประเทศของตัวเอง เสียงวิจารณ์ที่ได้ยินบ่อยคือ เขาไม่ได้สร้างอำนาจด้วยตัวเอง แต่ได้มาเพราะเป็นลูกฮุนเซน นายพลที่โตไวที่สุดในประวัติศาสตร์กัมพูชา ไม่ใช่เพราะฝีมือ แต่เพราะนามสกุล นี่แหละครับคือปัญหาใหญ่ เพราะในกัมพูชากองทัพไม่ใช่เพียงองค์กรปกป้องชาติ แต่เป็นเสาหลักของการเมือง ใครกุมใจทหารได้ คนนั้นกุมอำนาจประเทศได้ แต่ฮุนมาเนตยังไม่ได้ใจทหารทั้งหมด โดยเฉพาะทหารเก่าที่รู้สึกว่าตนเองถูกเมิน ถูกลดความสำคัญลงไป อีกจุดที่น่าคิดคือ ฮุนมาเนตต้องอยู่ใต้เงาของพ่อมาตลอด ฮุนเซนเป็นผู้นำที่แข็งและเด็ดขาด ถึงขั้นที่ชาวกัมพูชาเรียกเขาว่าผู้นำเหล็ก ขณะที่ฮุนมาเนตมีบุคลิกที่นุ่มนวลกว่า ดูเป็นทูต ดูเป็นนักการศึกษา นี่อาจทำให้ภาพลักษณ์ดูทันสมัยในสายตาต่างชาติ แต่กับคนกัมพูชาที่คุ้นชินกับผู้นำแข็งกร้าว ก็อาจไม่มั่นใจว่าเขาเอาอยู่จริงหรือไม่และอย่าลืมนะครับว่าการขึ้นสู่อำนาจของฮุนมาเนตเกิดขึ้นในช่วงที่โลกจับตากัมพูชาเรื่องสิทธิมนุษยชน ฝ่ายค้านถูกกดดัน สื่อถูกควบคุม คนรุ่นใหม่หันไปพึ่งโซเชียลมากขึ้น การปิดกั้นแบบเดิมๆ เริ่มทำได้ยากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งหมดนี้ทำให้เกิดคำถามว่า ฮุนมาเนตจะเป็นแค่เงาของพ่อ หรือจะเป็นผู้นำที่สร้างชื่อด้วยตัวเองถ้าเขาสามารถปฏิรูปเศรษฐกิจ เปิดประเทศมากขึ้น และทำให้คนรุ่นใหม่รู้สึกว่ามีอนาคต ฮุนมาเนตอาจจะต่อยอดอำนาจของตระกูลฮุนได้อีกหลายสิบปี แต่ถ้าเขาเดินตามสูตรเดิม คือการใช้อำนาจทหาร การกดฝ่ายตรงข้าม และการเอียงไปหาจีนเพียงฝ่ายเดียว ก็อาจทำให้รอยร้าวที่มีอยู่แล้วในกัมพูชาแตกหักเร็วขึ้น คุณผู้ฟังครับ การเมืองกัมพูชาวันนี้จึงเหมือนเชือกเส้นใหญ่ที่ขึงระหว่างเงาอดีตของฮุนเซน กับอนาคตที่ยังไม่แน่นอนของฮุนมาเนตคำถามสำคัญคือ ตระกูลฮุนจะยืนยงเป็นราชวงศ์การเมืองได้จริง ๆ หรือว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการล่มสลาย คุณผู้ฟังครับ ถ้าเราจะพูดถึงอำนาจของตระกูลฮุนโดยไม่พูดถึงจีนคงเป็นไปไม่ได้ เพราะจีนไม่ใช่แค่คู่ค้า แต่เป็นเหมือนพี่ใหญ่ที่คอยพยุงรัฐบาลกัมพูชามาโดยตลอด ตลอดสองทศวรรษที่ผ่านมา เงินทุนจีนไหลเข้ากัมพูชาอย่างมหาศาล ทั้งโครงการถนน เขื่อน ท่าเรือ ไปจนถึงโครงการ Belt and Road Initiative ที่จีนใช้เชื่อมโยงอาเซียน จนหลายคนเรียกเมืองท่องเที่ยวสีหนุวิลว่ามาเก๊าแห่งใหม่ของจีน เพราะเต็มไปด้วยบ่อนคาสิโนและธุรกิจที่คนจีนถือครอง แต่คุณผู้ฟังครับ เบื้องหลังความเจริญมันก็มีคำถามใหญ่ ใครได้ประโยชน์คำตอบคือส่วนใหญ่ไหลเข้ากระเป๋าตระกูลฮุนและนักธุรกิจที่ใกล้ชิดกับรัฐบาล มากกว่าที่จะถึงมือประชาชนทั่วไป นี่ทำให้คนกัมพูชามากขึ้นเรื่อยๆ เริ่มรู้สึกว่าบ้านเกิดกำลังถูกขายให้จีน ราคาที่ดินพุ่งสูงจนชาวบ้านท้องถิ่นซื้อไม่ไหว ธุรกิจเล็กๆของคนกัมพูชาถูกเบียดด้วยทุนจีน มันจึงเกิดความไม่พอใจแบบเงียบที่สะสมมาหลายปี และอย่าลืมนะครับว่าจีนไม่ได้ช่วยแบบฟรีๆ ทุกโครงการที่จีนลงทุนมักมีเงื่อนไขผูกมัด ทั้งเรื่องการเมืองและความมั่นคง เช่น ข่าวลือที่ว่าจีนอาจจะได้สิทธิ์ใช้ฐานทัพเรือเรียมในกัมพูชา เพื่อขยายอิทธิพลทางทะเล ซึ่งนั่นทำให้ทั้งสหรัฐและเพื่อนบ้านในอาเซียนจับตาอย่างใกล้ชิด เพราะถ้ากัมพูชากลายเป็นฐานทัพจีนจริง ๆ มันจะทำให้สมดุลทั้งภูมิภาคเปลี่ยนทันที พูดง่ายๆ คือ จีนอาจจะเป็นทั้งเกราะป้องกันและโซ่ตรวนของตระกูลฮุนในเวลาเดียวกัน ในระยะสั้น จีนทำให้ตระกูลฮุนมั่นคง มีเงิน มีอาวุธ มีเวทีในเวทีโลก แต่ในระยะยาวการพึ่งพาจีนมากเกินไป อาจเป็นจุดอ่อนมหาศาล เพราะถ้าวันหนึ่งความสัมพันธ์จีนกัมพูชาสั่นคลอน หรือจีนเองเผชิญวิกฤตทางเศรษฐกิจ ตระกูลฮุนก็จะเสียเสาหลักทันที และอย่าลืมครับว่าภายในกัมพูชาเอง ประชาชนรุ่นใหม่จำนวนไม่น้อย มองจีนแบบไม่เป็นมิตรนัก พวกเขารู้สึกว่าจีนคือผู้รุกรานเงียบที่กำลังยึดทรัพยากรและที่ดินในบ้านเกิด เมื่อความไม่พอใจนี้รวมกับความไม่พอใจตระกูลฮุน ก็อาจกลายเป็นไฟที่ลุกลามใหญ่ได้ ดังนั้นครับ จีนจึงเหมือนเป็นเงายักษ์ที่คอยบังแสงตะวันของกัมพูชา มันทำให้ตระกูลฮุนยืนได้สูง แต่ก็ทำให้ไม่มีวันเดินด้วยขาของตัวเอง คำถามคือ ถ้าวันหนึ่งจีนตัดสินใจหันหลังให้ตระกูลฮุน หรือใช้อำนาจบีบเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง ตระกูลฮุนจะยังยืนอยู่ได้หรือไม่ พี เค อาเซียนกับท่าทีที่อึดอัด อาเซียนมีหลักการไม่แทรกแซงกิจการภายใน แต่คุณผู้ฟังครับ ในความเป็นจริงเพิกเฉยก็ไม่ได้ เพราะถ้าตระกูลฮุนล่มสลายจริง ๆ มันจะไม่ใช่ปัญหาของกัมพูชาคนเดียว แต่จะกระทบทั้งภูมิภาค การเมืองกัมพูชาที่ปั่นป่วน อาจสร้างผู้ลี้ภัยการเมืองข้ามพรมแดน การสูญญากาศอำนาจอาจเปิดช่องให้กลุ่มติดอาวุธ หรือกองกำลังเถื่อนกลับมาเคลื่อนไหว และแน่นอนครับ เศรษฐกิจชายแดนก็จะปั่นป่วนทันที อาเซียนเลยอยู่ในจุดที่ลำบาก จะหนุน Hun Manet ก็เท่ากับช่วยค้ำอำนาจตระกูลฮุน แต่จะหันไปจับมือกับฝ่ายค้านกัมพูชา ก็เสี่ยงจะขัดใจจีน